รอนรุมกุมประไทย อย่าไม่รอนรุมกุมประไทยหรือประมาท จอมจริงกัน สุดแรงสุดแค่ในใจ แต่สักนิดเราไม่คิดว่ามันจะพอละเอียดจะคิดคด เสียกับเรานี่จะไง มันกาวันแต่งานนี่วะ มันกาวันแต่งาน สักเราไม่มาในกรุงไกล นี่ชาวราชัย นินทาดาประชาชน เราเสียข้าวเสียของ ขนาดนัก เจ็บใจหนักสมเด็จชาวพระเจ้าเจ้าแท้ แน่นอนแล้วเมื่อไม่ใช่ถวายพระ จะจัดการยกทัพไปกรุงไกลจะฆ่าท้าวเจ้านิเวศ ไม่ได้นะเด็กฉันถึงจะบอกหมดฉันขอร้องอย่าเพิ่งทำเช่นนี้ไม่ฟังแล้ว เราจะแค่ตั้งแต่ท้าวพระเจ้านิเวศผู้ของเกตประทีตองพระกรุงศรี จะตัดคอหัวพามาทานี้ ที่ประชาชีนี้เป็นพยาน ไม่ได้นะพี่ครับมันฉันขอร้องหยุดเถอะนะไม่ต้องห้าม ไอ้กษัตริย์ในราชอาณาจักรประทีปทองมันจะต้องเป็นศัตรูกับเรา จะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งซะด้วย มันไม่น่าจะทำกับเราแบบนี้ นับกันเป็นมั่นเป็นเหมาะจะยก กระบวนขันหมากมาถึงราชอาณาจักรแสงธรรมของเราในระยะสิบห้าวันมันบอกว่าอย่างนั้น ไอ้เรานี่คอยแล้วคอยอีกถึงวันครบสิบห้าวันเตรียม ข้าวของเงินทองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการกินทำอะไรรู้จักเท่าไหร่ เออแขกเป็นผู้มีเกียรติอาคันตุกาทูตทุตานุทูตกษัตริย์เมืองต่างๆทั้งหมดร้อยสิบเจ็ดประเทศเราเชิญหมดมาคอยรดน้ำสังต้องเสียเงินเป็นเกือบเป็นพันพันล้านเนี่ย แล้วทำไมจะไม่เสียใจ มันดีกับเราไม่ได้จะต้องเป็นศัตรูกัน เป็นกษัตริย์ซึ่งตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มันจับแล้วมันคืนคำนี่ ก็เสียใจอย่างแรงที่สุดนี่จะกองคอราชธิดาของเราก็อับอายขายหน้าประชาชนปิดประตูพระราชตำหนัก ทรงพระกันแสงห้าข้าวปลาอาหารก็ไม่ทรงเสวย ด้วยความละอาย มันทำกันได้หรือแบบนี้ จะฆ่าให้หมดทั้งพ่อทั้งลูกเดี๋ยวก่อนเพคะทูลกระหม่อมฟังหม่อมฉันก่อนอย่าเพิ่ง เอ่อโมโหโทโสไม่ดีนะเพคะ การทำสงครามไม่ผิดอะไรกับเราสาดน้ำใส่กันจะต้องเปียกกันทั้งสองฝ่ายนะคะเขาก็มีทหารเราก็มีทหาร เมื่อข้าวประจันบานหรือหักโหมโจมตีกันข้าวก็หมายถึงชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนและชีวิตของทหาร ราชทรัพย์ในแผ่นดิน นะคะจะต้องสูญเสียไปไม่น้อย คำว่าสงครามแต่ไม่มีคำว่าเมตตาปราณีแม้แต่กระทั่งลูกแบนสางตักจะต้องตายกันไม่เหลืออาจจะตายกันสิ้นทั้งแผ่นดินนะคะ อีฉันเชื่อว่าเรื่องนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างแอบแฝงอยู่เบื้องหลังต้องมีอุปสรรค เขาเป็นกษัตริย์นะเพคะไม่ใช่เด็กอมมือ ก็จะต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนจึงมาตามนัดหมายไม่ได้ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรติดกองให้ดีซะก่อนนะคะ สมศรีสมห้านะไม่ดีหรอกนะคะ มันจะเป็นโลกวัชชะโลกก็จะตีเตียน ฉันจะไม่ยอมฟังใครทั้งสิ้น ไม่ได้ฆ่าด้วยจะกุมเป็นสัตว์ในราชอาณาจักรประทีปทองและจะไม่ยอมอยู่ในโลกนี้ให้ชน นานาประเทศทั่วโลกเขากาหน้าว่าเราเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเพื่อนทำต่อหน้าต่อตาแล้วไม่สู้ เชื่อใจพระเจ้าพระคุณเนื้อพระองค์ไม่เคยขึ้นแบบกันแค่นั้นในชีวิตนี่เป็นครั้งแรก การการแต่งงานอย่างนี้แปดวันเลยคนเต็มไปหมด เป็นบอกมากกันโอ้ยเมื่อกลางคนกุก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  ลูกยาวเก้าองที่สิบเอ็ดลังข่าวปลุกขึ้นโอ้ยยาวดินไปคิดหลายปลุกเยียงเยียงคนเต็มแจ๊กอยู่บ้าง ทหารจ้างเพื่อกองคนทำกันอยู่ครึ่งเดือนอยู่บ้างทำกันปอกโกกาจะไปกันนู่นตอนนี้กันลงมือทำโรงเรียน เก้าคนโอ้ยเต็มไปด้วยคน ไอ้นี่ที่มากมานี่งานซึ่งซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินใจผมไม่มากันก็ประกาศเป็นทางการหน้าหน้าประเทศทั่วโลกว่ามากันโอ้ยข้าวกับข้าวตั้มก้อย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  ดินแปดสิบหลายตั้งคนก้อยเต็มแจ๊กแจ๊กขึ้นมา ตั้มกันเป็นว่าพระเจ้าพระคุณเนื้อข้าวเมคู่เมคู่ข้าวโม่มิ่งโม่จ้าเฉียดคอก้อยเสียกับมือก็เขียเจ็บเลยคิดว่า ตั้มกันดังกลางวันกลางคืนโอ้โหเด็กนะ เสียคอก้อยทุกกันมือเองไม่ข่าวโรงยาบ้านโหคิดว่าจ้าคนเจ็บไปขึ้นไปนอนกันอยู่เต็มกระแจ๊กโซนกันเตียงนิ่งตั้งแปดสิบคิดว่า นางยาบ้านตายเฉยเฉยเลยคิดว่าเดินเวียนหัว กำก้องคนกายหมากนักเลย ลูกหนักนี่เก่าหัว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 โตหัวจ้ามทิศหลายเป็นแจ๊กแจ๊กคิดว่าเก่าคนหัวนั่งหัวผม เฉียดกันไม่ได้ยุดนี่เก่าคนงานคนงานตายบ้างกันที่บอกเฉียดเหนือกันไปปลางบ้ากันไปปลางเฉียดกันไปปลางบ้าไปปลาง เฉียดเหนือนี่พุ่งนี่ก็แค่สร้างหน่วยคนอยู่เนี่ย เก่าหลวงเจ้าเจ้าก็หนังเฉียดเหนือกันกินไม่ไม่หนุนโดกหัวลุกก็ไปในเลือดเถาะ โอ้ สร้างกวัดที่สร้างใจเย้าหลูกคิดว่า ก่าวคนเมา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 โอ้ยก่าวควาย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 ดินห้าสิบหลายตั้งหัวควายกับโยควายเป็นแก๊กก่าวโม่เมาเมาลมทับโค้ควายโค้ควายเท่งตายจะแตกเลยกันสิมา อันมือก็ควายตั้งไปทับเองแทงหลูผ่อนขึ้นมา หลูจ้างเจ้าคนเดินลงกันในกองโยควายห้าไม่พอตายทิ้งขึ้นมา นกจ่าจ้านี่ไม่ไม่รับเดินเนี่ยเพื่อนน้องจะเลยขึ้นมา ช่วยงานจะไม่รับบ้านขึ้นมา ลุกงานนี้จากบีวุ้นบีวุ้นบีวุ้นโอ้ยปัดกัน แปดพันกระบวนรถไฟขึ้นมากระบวนนึ่งใหญ่หน่อยแปดสิบตูคนกันทหารสร้างกองทุนคนบีวุ้นลงจากรถเจ็ดวันเป็นเจ็ดเจ็ด ดินแปดสิบเส้หลายตั้งบีวุ้นเต็มมดไม้ถาได้ปัดคนไหวเลย ก็ค่อยจะตายโถงเลยพัดกันเนี่ยยุดเลยดีกว่า ลุกงานนี้เก็บรับ ก็ห้ามไม่เป็นนะจนเด็กจะเป็นดินผู้องค์ทรงไปอาจจะรับจ้างในคนบีวุ่นทุ่มลงในเล่เหล่า พอปัดเจ็ดคนกินคนกินเจ็ดพอห้ามไม่เป็นสั่งให้คนลบ แต่แต่กองพลคนเสวันทุ่มเต็มชาติตั้งเลย อันเป็นไม้เรียนอเมริกามาสื่อยางมาที่เส้นวุ่นอยู่สามวันออกไม่ได้กูบอก ลุกก่าวเป็นนอนกันตั้งเลยแหม นอนตัวตัวแต่เต่าหลอกไฟ นอนอยู่ยุ่น มันคลานกันมาเซ่ตัวแล้วว่าเยี่ยมเรื่องก็ตายสิบแปดลังกัน เรื่องโลสิบแปดลังคนตายไม่รู้ว่าเลยเลยเต่าไป ข่าวหลับย่นหลับย่นแรงชนกับนอนกับไม้พังเยี่ยปั๊บต่างกัน นี่ที่เรื่องที่คุณเล่ามาเนี่ยจริงทั้งหมดไหมไม่ยกเป้เลยจ้ะ ในภูนี่เขาจ้างมาพูดบทได้ยังไงอ่ะ ไม่ ไม่รู้หรอก ทีหลังพูดอะไรให้มันจริงสักหน่อยนะ ตัวหนอนอะไรถึงใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะเนื้อไปแล้วอะมานะ เดี๋ยวมาอยู่เรื่องไรอะล่ะ มันดีเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงแต่ว่านอนมาไม่ตั้งเต็มที่สามวันไม่พอเนี่ยแต่จะไปเลย ผมจะร็อกแบบตรงแกงไส้ไอ้คนย่อจะพูดกัน แล้วพระองค์จะทรงคิดยังไงต่อไปเพคะ ฉันจะต้องทำฉันเป็นพนางอย่าเพิ่งห้ามฉันเลย เวลานี้ฉันจะเตรียมทหารทั้งสามเหล่าทัพคือทัพบกทัพเรือทัพอากาศวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้อย่างช้าจะยกกำลังทหาร ไปราชอาณาจักรประเทศทองให้ได้ ค่ะแต่หม่อมฉันนึกว่าไม่ต้องสืบ นี่เวลาชาไปโปรตาจะนักนะ จะเปิดไทยนะ นี่ที่คิดจะนิดไหม มันซ่อนแค้นแทนสวง ตึงดวงใจ เราจะทนได้ยังไงในครั้งนี้จะยกทัพไปรบรับ กับจักรพรรดิและสร้างประวัติไอ้มือคุมเป็นสีสี จะเตรียมจะเตรียมคนคนทัพไปพรุ่งนี้ และจอมธานีประกาศทั่วทั้งนคร ประชาชน คนก็รู้ นึกสลดใจกันนี้บ้าง ที่อย่างไรกันซ้อนแฟนกันในโทษ จะต้องแก้กันขึ้นเป็นหวยมอน ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้าเดือดร้อนไป พวกทหารก็เตรียมการ อย่างจะทำงานนี้บ้าง เลยจอมเสียกันจะทำศึกขนาดใหญ่ เตรียมกันตัวตั้งแต่เวลาจะราชัยจะตั้งกรุงไกลแสนทำมันห่อไปทางนั้น เลยเราตุกจะตั้งแสนทำ แม่ แต่ตาที่เทเทวันพระทิตจันดู ไม่แต่ตาที่เทเทวันพระทิตจันดูที่ตลอดจิตจันใจไร มันไฟพระ เมื่อทั้งสองทิศภายในดูก็รู้กัน ว่าสองสิ่งกัน มันแก่ก่อกัน เพราะการก่อสร้างความทำใจ ฉันจะสักในภาระแจ้งทำประเทศแต่ก่อเหตุ หรือจะทำศึกกันมาได้ จะยกทัพไปรบรับกับพระจอมใจราชัย ในกรุงไกลประเทศทองพระนครถ้าไม่ช่วยจะต้องมวยทั้งสองประเทศ บอกว่า เลยถ้าไม่ช่วยจะต้องมวยทั้งสองประเทศนี้ไหม เราไม่ทราบ เลยยังสาวจะไม่รอด เลยสักไม่ มีจอมกระจักในประเทศทองพระนคร พระผู้ทอนยังไม่รู้ในเรื่องนี้ ตัวเองนะไม่รู้ แต่กษัตริย์ราชอาณาจักรแสงคำจะยกทัพไปโจมตี ราชอาณาจักรประทีปทอง คำฝ่ายกษัตริย์ในประทีปทองไม่รู้ตัว อาจจะตายกันสิ้นทั้งแผ่นดิน คงจะไม่เหลืออะไรอย่างแน่ถ้าหากเราไม่คิดช่วยเหลือ ฮะ
ทำไมคะ เสด็จพ่อองค์ท้าวเทวราช เรียกลูกมาทำไมคะ
พ่อจะให้เจ้าจากจากสวรรค์ไป ฟองฟ้าพระเจ้าได้หมดเกณฑ์จะอยู่ในเมืองสวรรค์ ทุกๆหนึ่งรอบสัปดาห์พ่อจะให้พวกเทพบุตรที่อักษรสาวชาวสวรรค์ ที่เป็นคณะกรรมการ ไปตรวจดูพวกอักษรและพวกเทพบุตร ว่าบุคคลคนใดที่ดอกไม้ทัดหูนั้นแห้งผิดปกติ แสดงว่าคนนั้นหมดเกณฑ์จะอยู่ในเมืองสวรรค์ คนตกพบเจ้าฟองฟ้าเนี่ยจะหมดเกณฑ์จะอยู่ในเมืองสวรรค์แล้วพ่อจำเป็นจะต้องส่งเจ้าจากสวรรค์ลงไปสู่มนุษย์โลก จุดมุ่งหมายของพ่อคือจะได้ช่วยระงับศึกทั้งสองประเทศคือราชอาณาจักรประทีปทองกับแสงคำ
เหตุที่เกิดสงครามนี้เพราะอะไรคะ
เพราะเนื่องจากกษัตริย์ในราชอาณาจักรประทีปทองไปสู่ขององค์หญิงกองทองราช พระราชธิดาของกษัตริย์ในแสงคำประเทศ ข้างฝ่ายกษัตริย์ในเมืองแสงคำยกลูกสาวให้ ข้างฝ่ายในเมืองประทีปทองก็กาแหงขึ้นอย่างกระทันหันแต่พอดีพระอโนไทยลูกชายเนี่ย ได้กับนางงามสินเสียก่อนจึงทางนี้บอกเลิก ทางโน้นไม่รู้จัดทานขึ้น นี่แล้วเขาก็หาว่ากษัตริย์ในเมืองประทีปทองนี่ต้มเขานี่
อ๋อ ทีนี้ต่อไปท่านพ่อ
เขาบอกเขาน่ะเสียใจอย่างแรงเขาจะยกทัพไปโจมตีเลยจะฆ่าสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้ากรีพิชัย และกับพระอโนไทยลูกชาย ฮะแล้วก็จะตัดคอหัวไปปักไปกลางเมือง ก็แสงคำนคร ลูกจะต้องไปช่วยเหลือเขา ลูกนะถ้าหากว่าลูกไม่ไปช่วย ลูกแกเขาจะต้องฆ่ากันตายหมดทั้งสองแผ่นดิน
จะให้ลูกไปช่วยยังไงคะ พ่อบอกสิจ๊ะถ้าอยากลูกทำได้ลูกจะทำ
ทำให้ที่สุด ลูกไปถึงตามพระอโนไทยพบ แล้วพากลับไปเมืองประทีปทอง และบังคับให้พระอโนไทยอย่าให้ไปไหนให้อยู่กับที่อยู่ในพระราชวัง ให้ทหารรักษาคอยคุ้มกันไว้อย่าให้พระอโนไทยหนีให้เขาเข้าไปอยู่ในราชวัง เมื่อเสร็จแล้วลูกทองฟ้าไปราชอาณาจักรแสงคำ ตอนกลางคืนลูกเข้าไปในพระราชตำหนักที่ประทับของนางกองทอง และพานางกองทองหนีเอามาให้พระอโนไทยซะ เท่านี้มันก็หมดเรื่องคือตัดไฟที่ต้นลม เวลากษัตริย์ในราชอาณาจักรแสงคำจะยกทัพมาโจมตีพอเขายกกำลังทหารสามเหล่าทัพมา ถึงราชอาณาจักรประทีปทองลูกให้กองทองกับพระอโนไทยก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันอยู่ในสนามรบ กษัตริย์ในราชอาณาจักรประทีปอ่าขอโทษกษัตริย์ในราชอาณาจักรแสงคำ ไม่เห็นลูกสาวไปยืนอยู่กับพระอโนไทยก็จะต้องยกทัพกลับเท่านี้ก็หมดเรื่อง แต่ไอ้เวสนุ เวสนุใช่หรอ เรียกนึกว่าหูนวกกัน กูนี่ทำไมไม่ขานเลยพักค้านนั่งเล่ตากันอยู่ ไม่ไหวอินพอจริงควรพอจริง เดี๋ยวนู้นนู้เพื่อนยืนตายได้แบบใครงานอยู่ เรียกจะขี้ชิบเห็นไหมล่ะ คืออะไรล่ะล่ะ มึงจะไปส่งจากฟองฟ้า ในมนุษย์โลก แล้วต้องไปวันนี้ ไปตอนไหนเดี๋ยวนี้ทีเดียวแหละ ไม่ดักอยู่แต่ไหนอินกูแค่นั้น รุงขึ้นนู้คำเขานู้รุงขึ้นนู้คำเขานู้รุงขึ้นไปคำขึ้นไปพร้อมว่าโมงเนี่ยกู ไม่ไหวปะจุใช่ตายใช่ไหมเทพบุตรเอ็มนี่เนี่ยมันสวรรค์ไม่ใช่กับพวกลุงมันที่กูพอไปไหนกูไปไหนกูไม่ปักทำไรผัวใช่ไหม กูกำอยู่เนี่ยมันหมดสโลกเลยไม่ได้เป็นเทวดา อยู่นี่กูทำบุญทำทานอจิตสถานเด็กเกิดจากนี้จะได้เป็นเทพบุตรอยู่เมืองสวรรค์เด็กบำบายบายพี่กินคือล่ะ มาอยู่ในเมืองสวรรค์เป็นเทพบุตรกินชายตาล้วมเนี่ยกู อีล่าออกจากเวสนุเป็นหมูสัง ที่กันอยู่ใช่ไหม ไม่ได้หยุดนี่ไม่ได้ทำไรผัวสักเม็ดให้อยากทราบปลากัดเป็นสร้างผัวไต่หมด มันอยากถึงยังไงเสียกระเบียดสนุต้องไปไปสร้างเสียวันผมมันว่าถึงกูเลี้ยงปลากัดสร้างขวด กลับไปห้าวันปลากัดกูอดลูกน้ำอยู่เลยกูตักลูกน้ำใช้ สร้างขวดสามขวดเป็นเจ็ดเจ็ด พอใช้ขวดลูกเช็ดมันลบมาเลยขวดนี้ไหนล่ะลูกยุ่งไปเหยียบปลากัดมันแล้ว ตายหมดไปเลยสักเม็ดคิดไม้จะอีกนี่ไงกูปะที ท่านไก่ตัวนี้กูหนังย้ำมันมันกูไปถึงเวชนี้กูตกใจกูกูคนหลาตากูท้อนงานหมด พอพาไปเช่นนั้นคือคือคือ แต่บุญวาสนาจะไก่กุมพันดีไปถึงเช่นกันไปเช่นกันมาของกูนา พอเช่นกันนาถึงเจ้าของไก่รู้มันนาของมันนากูว่าของกูนาถูกคนในบอลไก่ลาวที่นั่น แล้วของใครชนะของกูเลยนะ แล้วชนกันแล้วใครของใครวิ่งไปก่อนของกูวิ่งไปก่อน แล้วของใครชนะของกูเลยนะ ก็มันวิ่งไปก่อนวิ่งก่อนนี่เลยนะวิ่งล้างแผล เมื่อเวลาชนกันเนี่ยคะแนนมันชนกันนะก็กูเล่นไปก่อนนี่ก็เขาหยิบไปท่านกูมาแล้วเชื่อ มึงพาไปไปวิ่งแข่งกันใช่ไหมไม่นะพาไปชนแต่มันเล่นแข่งกัน กูไม่เล่นกันเลยเล่นชนกูเล่นเล่นแข่งนี่หรอก เจ้าไก่งูหาของกูน่ะนี่ว่าคดหาของกูแพ้เชียนถูกไปเชียน แต่ถึงก็ตัดสินกูแพ้กูได้เบี้ยเลยแม่มันจะว่า ก็คนมึงมันแพ้แพ้คือแหละนะ เล่นไปก่อนคนเขาหยิบไม่ทันนู้ เล่นเด็กนักเรียนคู่เล่นแข่งนี่หนอคนไหนคนไหนถึงรักใจก่อนคนนั้นหนา คนไหนถึงล้างแผลกูหนาแล้วกูเล่นไปก่อน ถึงตัวนี้มันกูนั่งพวกกูพ่อกับลัก พ่อจีนนึงถึงอันนี้อีชนตัวนี้ชัดกูว่าชนตัวนู้ลาว แต่ถึงเจประบุตรเปลี่ยนเปลี่ยนกันบอกว่าเวทเวทนู้ไหนยกอินมาเลยดูกูก็พลาดเพื่อนไปถึงกูพลาดเล่นเดียนไก่ไปพวกกับลักเล่นไป แค่ครึ่งกิโลกูว่าใช่ไก่กูไม่กำเล่เล่มาเลยได้ไปคาหนึ่ง คาหนึ่งแค่ที่จะกับลัก กูรอจะเซวันอยู่จะได้ของไก่กูพอลองลองแล้วกูเตือนลุงจะชู ตัวอะไรฝันบ้า กูไม่เคยรู้เรื่องบ้ามันดีอ่ะ ไม่เอาใครบ้ากันแน่แล้ว กูนั่งฟังจนลืมตัวเนี่ย ขวัญมาเล่าให้เขาฟังได้ เห็นพี่เรียกใช่แหละใครอย่าบ้าล่ะอินนี่เนี่ยไม่ไก่กับหุ้นกูดี มันดียังไงพี่ไม่ดีบุญชาวบ้านเนี่ยตายายไม่ชนไก่กันล่ะ ที่กินให้ครบปลากาดล่ะ มันกูฝันดอก เออจริงแห่บ้าไปกูว่าตัวเหรอ มันไม่ฮอกเลี้ยงมันเลยกูวันเดี๋ยวกูใจดีก็ใจดีถึงวันเดี๋ยวกูจะไม่ดีกูใส่มึงล่ะ กูจะไม่โกรธเสีย อ่ะ เจอตัวไปได้แล้วฟองฟ้า นี่จะไปแบบนี้เลยใช่ไหมพ่อไปแบบนี้ไม่ได้ไม่ปลอดภัยพ่อจะชกข้าครอบให้
ดีที่ค้าที่เป็นแบบนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะพ่อเพราะเราเป็นสาวชาวสวรรค์นั้นลงไปในมนุษย์โลกนะอุ้ยไม่ไม่ปลอดภัยหรอก
เออเจ้ายังสาวยังสวยคนในมนุษย์โลกเนี่ย ส่วนมากก็ขาดศีลธรรมมันอาจจะทำให้เจ้าได้รับความเดือดร้อนก็ได้ก็จะชกข้าครอบให้นะลูกนะ
ค่ะ
แล้วเทเทว่าเอายากาศมา จิตมองวันสังลายเวทชาตา วานาโมสังจบจบสังสาเลวานาโมพุทธายา น่าคือพระเจ้า เลวาต้อยมาต้อยลัง เลยยาขาวใส่กับเป็นยาพยา เลยเป็นเตนักเตเตวันบันบัน ยกตามวันใส่ข้าพระพมัน โอ้น้องชา
จะต้องจากสวัสดี ที่จะไปวันนี้เลย
ไปวันนี้แต่จะดัดสำเนียงของเจ้า อย่าให้เหมือนเป็นปลาพูดใหญ่เหมือนผู้หญิงก็แล้วกัน
ค่ะให้ให้เป็นให้เป็นเสียงผู้ชาย
ให้เป็นเสียงผู้ชาย อย่าให้เป็นเสียงผู้หญิงแต่ใครก็จะสงสัยเอา
ค่ะ
เอาแล้วไปได้ไปเถอะ
ค่ะก็เลยจะรู้เตรียมตัวไปนะ
ไปพบพระอโนไทยกันนะลูกนะ
ค่ะ เขาอยู่ที่ไหน
พ่ออยู่ในป่าพระอโนไทยนะอยู่กับนายนี้นายเทศ
ค่ะ
ไปวันนี้ก็พบวันนี้เลย
ค่ะ ไปพ่อเวสนูลูกไปรอข้างนอกก่อน
อืมเดี๋ยวสรุปเตรียมตัวเสร็จหรือยังเตรียมที่กินไว้ไปที่นี่เลยกู พระยังเป็นหนึ่งเช้านี้ดอก หนุ่มไม่แห้เชื้อชาติแต่ก็เหยียบปืนเอาเหล่า อ่ะไปได้แล้วเดี๋ยวเนี่ยอีกทางเดี๋ยวจะชิงก่อน ที่เวลาไปไปถึงในป่าเลยวันวันเดินไปพบพระโนไทยไปทางจิตตะวันตกกับทางจิตตะวันออกอะ อะไร ฉันเช้าไม่ได้ไปหาพระโนไทยไปถึงในมนุษย์สลูกเลยเดินเวลาเดินเดินไปทางจิตตะวันตกกับทางจิตตะวันออก อะไรตุกอูกอะไร แล้วก็ซักที่ป่วยและอีกอย่างเธอไปหาพระโนไทยเห็นถึงไปในมนุษย์โลกเลยไปหามันนั้นให้เดินไปทางจิตตะวันตกกับทางจิตตะวันออก โอ้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกใช่ไหมเห็นนั่นนะสวดตุกอู ได้เลยของมันมุกมันเป็นด่วนล่ะ ไปทางทิศตะวันออกแล้วก็จะพบอูกะอูกะตุกะตุก ไปตั้งช่องที่กับชี้ค้าค้าให้ละเอียดหรอกเลย อ่ะไปได้แล้วขับลาด เมื่อเจเทวันพาไปยังกับที่พระ กราบุญนึกฟองฟ้ามายาตี จเวสนี พาตายามาทันที พอตีสี่ขึ้นมาทางดังวันคุยกันเพลินเดินทางมากลางป่า กันตีสี่ป่าป่า ตอนที่จัดสวัสดิ์ พอได้พรก้อนเทวาจะพาตายันไปพบสมสัน อโนไทยในดงวัด พบสมสันอโนไทยโตในดงวัด เลยฟองฟ้าพาตายา นะเพื่อสับปะอยู่นะได้เลยไปใส่นะ
มาจากไหน เรียกฟองฟ้าร่างก็ปะปะปะเป็นตามสักปะเป็นใคร ไปไม่นะ ชีอะไรบอกประดงใจพระตา นี่ว่าท่านมาจากแต่แฟนตาหน้าดินแดนใด คุณชื่อไงคะ เออขอโทษครับผมชื่อพระอโนไทย คุณเป็นใครอ่ะอ๋อ ผมนี่ครับ ผมเป็นชนชาติชาวยักษ์ชื่อว่ายักษ์ฟองฟ้า นั้นเอ่อชื่อลุงหนู โอ้ฟองฟ้าคนหลังชื่อลุงลุงอะไรนะลุงหนู
ลุงหนู ลุงหนูชื่อมือจัง เธอมูกอีแต่ว่า ให้นึกว่ามายืมลูกแมงใช้สักผัก โอ้โหกบข้องดีราวเดียว ลูกอีอย่างที่แมงมัน ถึงลูกอีก็ได้แม่เพื่อนได้เลยนี่